วันนี้ผมจะไปดู Assassin's Creed รอบสื่อครับ Assassin's Creed และรู้ไหมทำไมต้องเป็นขีดแบบนี้ เพราะถ้าเกิดเป็นขีดแบบนี้ มันจะไม่ได้สื่อแบบเดียวกับขีดแบบนี้ เพราะว่าขีดแบบนี้คือการขีดฆ่า และ Assassin แปลว่านักฆ่า ฉะนั้น Assassin ขีดต้องขีดฆ่าเท่านั้น โอ้โห มุกกูล้ำลึกเหลือเกิน พี่เจอรี่จากช่อง Just Do It นะฮะชวนผมให้ไปดู Assassin's Creed รอบสื่อ ผมก็อยากดูเหมือนกัน แต่ผมก็ไม่ใช่แฟนเกมนี้ และ Ubisoft ครับเขาก็การันตีมาเลยนะครับว่า Assassin's Creed เนี่ยจะเป็นภาพยนตร์ที่ทำจากเกมที่ดีที่สุด โอ้โหเขาการันตีขนาดนี้แสดงว่าต้องดีมากๆครับ แต่จู่ๆผมก็เจอภาพภาพนี้ครับ มะเขือเน่าให้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ชิบหายแล้ว ใจนี่แบบเครียดเลยแบบเฮ้ยเฮียคือแบบเฮ้ยเราก็กะไปดูแบบด้วยความรู้สึกที่ว่าไม่คิดมากอะไรเว้ยแต่พอเห็นภาพนี้ก่อนที่จะไปดูแล้วมันรู้สึกแบบ และที่เขาการันตีนี่คือยังไงวะเนี่ยคือจริงๆแล้วมันมันแย่เหรอวะพอเห็นภาพนี้ครับพี่ถึงก็บอกว่า ก็เรานะฮะก็อยากเข้าไปดูด้วยจิตใจที่ใสสะอาดนะฮะโดยที่ไม่มีข้อติหรือว่าความกังวลใจใดๆคือเราไม่ได้อยากรู้สึกอะไรไม่ดีกับหนังก่อนเข้าไปดูอะเก็ตป่ะบางทีเราดูจบเราอาจจะชอบก็ได้ถูกไหมเอออย่าเชื่อคำวิจารณ์มากนะครับเราต้องไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง ขนาดหนังเรื่อง Batman v Superman เนี่ยที่เขาว่าห่วยนะผมดูแล้วยังชอบเลย คือความชอบของคนเรามันแตกต่างกันเนาะรสนิยมอ่ะมันแตกต่างกันจริงๆก็ต้องไปดูครับว่าหนังเรื่องนี้จะห่วยอย่างที่มะเขือเน่าบอกหรือเปล่านะเดี๋ยวผมไปดูก่อนละกันแล้วเดี๋ยวมาพูด พวกเราคือ Assassin ก็ดูจบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ้โหหักมุมมากๆตอนแรกดูในเว็บมะเขือเน่าโอ้โหเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆหนังแม่งต้องกากแน่ๆเลยโหเครียดแล้วกูเครียดมากนะแต่พอไปดูครับแค่ต้นเรื่องก็รู้สึกว่ามันโหตื่นตาตื่นใจทุกฉากทุกซีนแบบมันสุดยอดอ่ะมันเป็นหนังเกมที่ดีที่สุดได้เรื่องนึงเลยครับ เราเข้าไปด้วยใจครับเครียดเลยไม่ได้เข้าไปด้วยความอคติหนังแม่งต้องกากแน่ๆเลย ดูจบปุ๊บชอบมากๆผมว่าจุดเด่นของหนังคือการตัดสลับไปสลับมาระหว่างปัจจุบันและก็อดีตของบรรพบุรุษตัวเอกครับผมมันเป็นจุดที่ดีมากๆมันทำให้เราอยากกลับเข้าไปในโลกจำลองเร็วๆอ่ะอยากติดตามว่าสุดท้ายแล้วอดีตมันจะบอกอะไรกับเราและส่งผลมาถึงปัจจุบันยังไง ผมว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่ดีมากๆครับ มันเหมือนทำให้คนเนี่ยอยากติดตามหนังต่อจนจบ มันทำให้เรารู้สึกว่าไม่เบื่อเลย และที่ผมชอบมากๆเลยคือทุกครั้งที่มันกลับเข้าไปในโลกอดีตอะมันทำให้เรารู้สึกตื่นตาตื่นใจตลอดเวลาแบบว่าเฮ้ยฉากกระโดดก็เท่ ฉากปามีดก็เท่
มันบังอาจว่าเห็นเธอมีใจ
นั่นปามี่ทุกเม็ดเลยนะมึงเนี่ย
ฉากต่อสู้แอคชั่นแม่งเท่หมด free running แม่งแบบว่าสุดยอดอะคือแบบมันตะการตา และยิ่งฉากที่กระโดดมาจากที่สูงนะแบบโหมึงเอ้ยเฟี้ยวมากอะโคตรเท่เลยเนี่ยแหละ Assassin ของกู ผมในฐานะคนที่ไม่ใช่แฟนเกมยังชอบขนาดนี้ พอดูจบแล้วผมยังอยากกลับไปเล่นเกมเลยอะ อยากซื้อภาคหนึ่ง สอง สามมาเล่น โอ้โห กูอยากเป็น เอส ซี โอ อดิโตเร โอ้โห อาวุธอังกฤษผิดเรื่องนะสัตว์ สำหรับหนังเรื่อง Assassin's Creed ครับ ถือว่าผมชอบมากๆครับ คะแนนที่ผมจะให้ก็คือ แปด คะแนน เต็มร้อย เต็มสิบ เต็มสิบ ล้อเล่น แหม แปดเต็มสิบนะฮะ อีกสองไม่รู้จะหักทำไมนะ ก็หักเฉยๆ หักพอเป็นพิธี ก็กูอยากหักมึงจะทำไมอะ
โอเคครับ ผมรู้แล้วครับว่าจะหักตรงไหน ตอนนั้นผมประทับใจมากๆไง ก็เลยไม่รู้ว่าจะหักตรงไหนดี พอมาลองคิดคิดดูแล้วครับ จุดที่ผมควรจะหักก็คือภูมิหลังของตัวละครหลายๆตัวครับ โดยเฉพาะตัวเอก คอรัมรินช์ เราแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยครับ รู้แค่ว่าเขาเป็นนักโทษประหาร ที่มีเชื้อสายของอากิระบรรพบุรุษของเขาที่เป็น assassin แค่นั้นเลยครับที่เรารู้ ส่วนใหญ่หนังก็จะพาเราไปรู้จักกับอากิระและก็ประวัติศาสตร์ในอดีต Assassin's Creed วางโปรเจกต์ทำภาคต่อครับ ซึ่งผมคิดว่าภาคต่อไปเนี่ยเราจะได้รู้จักกับ Ky0N Lynch มากขึ้น และเนี่ยครับคือข้อเสียที่ผมคิดว่าจุดเนี้ยมันควรจะหักสองคะแนน
แปดเนี่ยมันพอดีพองามเนาะถือว่าเยอะแล้วเป็นคะแนนที่ดีมากๆนะครับผมก็ไม่ใช่นักวิจารณ์หนังอะไรที่เทพแต่ผมชอบดูหนังนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะวิจารณ์เป็นแต่คงไม่ได้แบบเทพระดับโปรที่จะหาข้อดีข้อเสียได้สำหรับบางเรื่องผมก็หาไม่ได้ไปสัมผัสกันได้กับภาพยนตร์เรื่อง Assassin's Creed ครับไปดูด้วยตาตัวเองดีกว่าเชื่อคำวิจารณ์ครับก่อนจากกันนะฮะก็ต้องขอบคุณพี่เจอรี่จากช่อง Just Do It มากๆครับที่ให้บัตรอันนี้มาให้ผมดูกันนะครับผมอย่าลืมไปกด sub พี่เขานะฮะเป็นทำคลิปเกี่ยวกับรีวิวหนังนะฮะแล้วก็เนื้อหาเกี่ยวกับหนังอะไรที่เกี่ยวกับหนังเนี่ยหนังเยอะมากเลยเนี่ยหนังเนี่ยเต็มไปหมดเลยเยอะมากถือว่าเป็นช่องที่ดีช่องครับอย่าลืม sub แนวพี่เขานะฮะแล้วก็อย่าลืม sub แนวกูด้วย มันรู้สึกใหม่สำหรับผมฮะเออมันก็เลยแบบชอบทุกอย่างแต่อาจจะมีจุดติที่แบบผมไม่รู้ว่าจะทำไงดีก็คือผมเล่นเวลยังไม่ตันไงจุดติไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นอีกมุกหนึ่ง Assassin's Creed Assassin พุทธ Assassin อิสลามโหยเฮียกูโดนแน่เลย